Undertale จึงขอเท้าความก่อนนะคะ ก็คือว่าเมื่อกี้นี้ไฟล์เสียเป็นเหตุอะไรไม่รู้เบื่อเบื่อ ทำให้ก็คือฉากมันจะข้ามกระโดดมาจากที่ต้องฝ่าฟันปริศนานะคะ ก่อนจะมาเจอทอเรียว ซึ่งตอนนี้เราก็เจอทอเรียวแล้ว แล้วทอเรียวก็เชิญเราเข้าบ้านนะคะ อย่างที่เห็นเลย โอเค เซอร์ไพรส์ butter cinnamon pie คือผ่านจุดนี้มาประมาณ 2-3 รอบแล้ว แล้ว ไฟล์เสียมา 2-3 รอบแล้ว ไป ตามทอเรียวไปก่อนนะ นี่คือ ห้องของเธอนะจ๊ะ ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ โอ้มีรูปหัวด้วยน่ารักนะ เหมือนคุณแม่จริงๆอ่ะ อุ๊ย อะไรไม่อ่ะ เดี๋ยวเธอ แล้วก็เขาจะให้เรามานอนตรงนี้ โอ้ นี่คือ บัตเตอร์สกอต ชินนามอนพาย แล้วก็ไปหาทอเรียว นะฮะ เพื่อที่เราจะไปเซาซีถามว่า ทอเรียว ทางไหนคือทางออกของที่นี่หรอ เขาอยากออกไปอ่ะ ทอเรียวเหมือนอยากจะเป็นคุณครูนะคะ เนี่ยพยายามพูดนู่นนี่นั่นสอนเราอะไรเงี้ย ฉันดีใจนะเธออยู่ที่นี่ เธอมีอะไรต้องการหรือเปล่า ขอโทษนะทอเรียวที่เราต้องเล่นตามบท ฉันอยากกลับบ้านนะ ฮะ กลับบ้านเหรอ เธอจะอ่านเลยไหม นี่ไง 72 ข้อ ของหอยทาก หืม ทอเรียวเปลี่ยนเรื่อง เธอรู้จัก หอยทากไหม เชนซอ เชนซอนี่มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ เลื่อย How to exit the ruins ขอโทษนะทอเรียวที่เราต้องพูดจะอี้นะ เธออยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา แล้วจู่ๆเพลงก็เงียบ สังเกตว่าเพลงมันช้าลงแล้วก็เงียบไปนะคะ เพราะฉากมันจะเปลี่ยนแล้วนี่เอง เธอ ถามฉันว่าอะไร เธออยากจะรู้ ว่าทางกลับบ้านอยู่ที่ไหนเหรอ ทางออกจากที่นี่เป็นทางวันเวย์ คือเป็นทางเดียว หมายถึงว่าทางไป คือมันเป็นทางที่แบบไปแล้วกลับไม่ได้อะ คือออกไปที่นี่ก็จะไปเจอ underground เป็น พื้นที่ใต้พิภพนะคะ I am going to destroy ฉันจะไปทำลายมัน No one will ever to be How be a good child and go up there ถ้าเธอเป็นเด็กดีเธอกลับไปข้างบนซะนะ มีขู่เราเบาๆ มนุษย์ทุกคนเมื่อตกลงมาที่นี่ มาเจอกันมีโชคชะตาที่เหมือนกัน พวกเขามาเจอ ฉันได้เจอพวกเขาอีกครั้งและอีกครั้ง และหลายๆครั้งที่พวกเขามา และพวกเขาก็ไป และพวกเขาก็ตาย เด็กน้อย ถ้าเธออยากออกจากที่นี่ พวกเขา แอสกอร์ ฆ่าเธอแน่ ฉันปกป้องเธอได้แค่ที่นี่ เข้าใจไหม กลับไปที่ห้องซะ โอ้ ขู่เริ่มหนัก อย่าหยุดฉันเลย นี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายนะ อ๋อ ไม่มีใครหยุดฉันได้ ไม่ใช่อย่าหยุดฉันเลย No one stop me ไม่มีใครหยุดฉันได้ โอเค โอเค ถ้าเธอต้องการไปจากที่นี่จริงนะ ฉันคงต้อง เหมือนเขาจะทดสอบเราอะว่าเรามีความสามารถมากแค่ไหน ในการที่จะเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย ไม่อยากสู้กับทอเรียวเลยอะ สแปร์ ขึ้นมาข้างบนเลย อุ๊ย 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 ตาย What the fuck is that? โอ้ ลืมดูเลือดตัวเอง You cannot give up just yet. LEMONTCH stay determined. มุ่งมั่นต่อไป โอ้ นี่ต้องกลับไปคุยอีกแล้วเหรอ โอ้ กลับไปคุยจริงด้วยวะ เดี๋ยวถ้าอันนี้คุยเสร็จแต่เดี๋ยวกูจะไปเซฟใหม่อีกรอบ ถ้าตายอีกจะได้ไม่ต้องนี่ โอ้ ขี้เกียจคุยแล้วอะทอเรียว ถึงมันจะน่ารักก็เถอะนะ ยิ่งดูก็ยิ่งช้ำใจ ดูสิ เขาเอ็นดูเราขนาดนี้เรายังต้องหนีเขาได้ลงคอเนาะ ตื่นมาก็เจอบัตเตอร์สกอตพาย โอ้ ขอบคุณค่ะ ต้องคุยกับ คุยให้เสร็จไปเลย แล้วไปเซฟทีเดียวเนาะ มันก็คุยเรื่องเดิมๆอะนะ ทอเรียวเขาขอโทษนะ What's this? This is your home now. ที่นี่คือบ้านของเธอไง ทอเรียวนี่เหมือนคุณยาย เนาะน่ารักอะ สนใจหรือเปล่า ไม่อะอยากหาทางออก เธออยู่ที่นี่ก่อนนะ เดินพร้อมทอเรียวเลยใช่ไหม อ่ะ ไป save ก่อนเลย ไม่งั้นเบื่อมาก ที่ต้องมานั่ง <laughs> พูดใหม่ จ้าทอเรียว แอสกอร์นี่ใครวะ อืม โอ้ ตายรัว อืม กินพายแล้วกันนะ อืม อุ๊ยอุ๊ยโอ้ย ทอเลี้ยว อย่าฆ่าหนู นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ โอ้ทอเลี้ยว อย่าฆ่าหนู โอ้ โอ้ค่อยชั่ว เอ้าทำไมจู่ๆทอเลี้ยวก็หนีเรา ดูสิ เขาไม่โจมตีเราเลยอะหยุดนะ ทอเลี้ยวมองคุณ สแปร์ เพลงประมาณนี้น่าจะโอเค ทอเรียลก็มองคุณอีกแล้ว ไปซะ ทอเรียล แดกจุด ทอเรียลมองคุณ ทำไมเพลงมันช่างแบบ ระทึกขวัญ ฉันรู้ว่าเธอต้องการกลับบ้าน แต่ได้โปรดกลับขึ้นไปข้างบนเถอะนะ ฉันสัญญา โอ้ยยิ้มให้ด้วย ฉันจะดูแลเธอที่นี่อย่างดี ฉันรู้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่จากเธอมานานก็เถอะ พวกเราจะมีชีวิตที่นี่ ใช่ไหม ทำไมเธอถึงอยากมีเส้นทางที่แตกต่างเหรอ อ๋อ อยากทำให้มันยากล่ะ กลับขึ้นไปข้างบนซะ <laughs> ขอโทษนะ ผู้พิทักษ์เหรอ แต่กลับ รักษาเด็กแค่คนเดียวไว้ไม่ได้ ไม่ ฉันไม่เข้าใจ โบราณสถาน เล็ก เล็กมากพอที่จะใช้พวกเขาเหรอ I would not be like for you to grow up ฉันอยากให้เธอเติบโตที่นี่เหรอ Extension นี่แปลว่าอะไรไม่รู้อะ อะไรเนี่ยความเหงาของฉัน ความกลัวของฉัน สำหรับเธอเด็กน้อย เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปข้างนอกนะ โอ้ ฉันจะไม่หยุดเธอแล้วล่ะ อะไรก็ตาม ถ้าเธอไปแล้ว ขอร้องนะ อย่ากลับมาอีก ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจ โอ้ สะเทือนใจว่ะ บ๊ายบายนะเด็กน้อย ก็มีหันมามองกูอีก ทอเรียว ใจอ่อนว่ะ กลับไปเซฟได้ไหม กลับไปจะเจอทอเรียวไหมนะ กลับไปเซฟแล้วก็พอก่อนนะฮะ เราผ่านศึกใหญ่กันไปแล้ว เพราะว่า <sighs> ก็ยังอยู่เนาะ กลับมาจะเจอทอเรียวไหมนะ ไม่เจอจริงแหละ เจอก็ผีแล้วล่ะ เซฟก่อน หรือเราจะไปเลยดี ไปเลยก็ได้นะ อันนี้เซฟกันไว้ก่อน เผื่อว่า เกมค้างเกมกระตุก เราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกนะฮะ ทำไมมันเงียบอย่างนี้เนี่ย แทดแทดแทด แทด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  เงียบแล้วแม่งวังเวงว่ะ ฉลาดมาก แม่ ในโลกนี้ที่ไม่ถ้าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า เอาเหอะ ให้มันพร่ำไป จะหัวร้อนในนักหนาวะอีฟาวี่ Undertale by Toby Fox เอ๊ะ นี่คือ intro เหรอ intro สอง part เลยเนี่ยนะ พระเจ้าช่วยคอยต่อก็จะว่า มีอะไรอยู่ตรงนี้ไหม เฮ้มีกล้องซ่อนอยู่ที่นี่ อะไรคือกล้อง ทำไมมันเงียบจังวะไม่เดี๋ยวเสียงอะไร What the heck เดี๋ยวเสียงอะไร ทำไมเสียงมันน่ากลัวจัง เอ้าเสียงหยุดไปแล้วเดี๋ยว ใครนะ มนุษย์ ยื่นอะไรออกมา เฮ้ สเกเลตันเหรอ Hey what's up เดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ย You turn around before I said to whatever you human right เธอคือมนุษย์ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่แซนนะ แซนสเกเลตันไงล่ะ ฉันเฝ้ามองเธออยู่นะมนุษย์ แต่ฉันรู้ ฉันไม่ได้แคร์ใครหรอก นอกจาก น้องชายฉัน ปาปิลัส อ่านว่าพาเพลัสใช่ไหม เฮ้ ตอนนั้นน่ะ ฉันคิดว่าเขาจะมาที่นี่ ฉันมีไอเดียนะ อ๋อ ให้เราไปหลบใช่ไหมอ๋อ ตรงนั้นนี่เอง Quick behind นี่ quick แล้วเหรอ แหมโคมไฟนี่พอดีกับตัวเราเลยนะ ว่าไง น้องชาย เธอก็รู้ อะไรเนี่ย แกก็รู้นี่ พี่ก็รู้นี่ What's up พี่ชาย What's been and we still have อะไรเนี่ย นี่มันคือปริศนา อะไรเนี่ย แล้วพี่ทำอะไรที่นี่เนี่ย Starling at the lamp จุดโคมไฟสิ ไม่นะ ฉันไม่ อ๋อ มันเหมือนกับว่าอีเนี่ยกำลังตามหามนุษย์นั่นเอง ก็คือหาเราเนี่ยแหละค่ะ ฉันต้องหามาให้เจอ ฉันจะจับมนุษย์ ฉันจะเป็น พาเพลัสผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็อะไรเนี่ย deserve best เอาเหอะ เอาเหอะ ถ้าอ๋อเขาอยากเป็น Royal Guard นะฮะ ทุกคนจะพูดถึงฉันนะเพื่อน อะไรประมาณนี้ หืม Maybe the lamp will help you <laughs> ก็นั่นแหละ โคมไฟนั่นแหละจะช่วยเธอได้ แซน you are นี่นายจะไม่ช่วยอะไรฉันเลยเหรอ นายนี่มันไอ้กระดูกขี้เกียจ กระดูกจอมขี้เกียจเนี่ยนะ Hey take it easy Skeleton นี่มุกอะไรเนี่ย แซน Come on ยิ้มหน่อย ฉันเกลียดมัน ไฮ้ ขี้เกียจแปล ง่วงแล้วด้วย นี่ก็เล่นมุกอยู่นั่นแหละ แซนเอ้ย <laughs> นี่มันปริศนา แล้วงานของนายล่ะ อู้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เธอออกมาได้แล้ว คือคุณไม่เข้าใจว่า คืออีแซนมันก็พูดขนาดนั้นนะ อีปาเวลาก็ไม่คิดจะเข้ามาดูซะหน่อย You have to sit thought more. เดี๋ยว เฮ้ อ๋อ เขาไม่เคยเห็น เหมือนพาไพรัสเนี่ยไม่เคยเห็นมนุษย์นะคะ ก็คือให้เราระวังตัวอะไรมานี่ จ้ะ ขอดีแหละที่จะตกก่อน เซฟ เบ็ดตกปลา ดีฟิชชิ่งล็อต เออ มันคือรูปถ่ายอะไร Call me here my number เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงขึ้นได้แล้วเอาปล่อยลงไปได้ด้วยเหรอ ทอเรียว ไม่รับสาย งอน ทอเรียวงอนค่ะ นี่คืออะไร โอ้ กลองเหรอ ว้าว เอานะ เอามาทำอะไรอะ ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม อุ๊ย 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 ฉันจะบอกกับอันไดเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะหันคนละรอบทำไมเนี่ย ก็หันมาพร้อมกันสิวะ โอ้โห สปินไหลเรา แซนแม่งสปิน แซน โอ้ my god นั่นมันมนุษย์ <coughs> จ้ะ ฉันคิดว่ามันคือหินนะ โอ้ เฮ้ย ไอสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าก้อนหินนั่นน่ะ โอ้ my god นั่นมันมนุษย์นี่นา ใช่ โอ้ my god แซน ฉันต้องทำได้ อันใดจะได้จะ ฉันจะได้ไป ฉันจะ โอ้โห ป๊อปปูล่า จ้ะ มนุษย์ ฉันจะไม่ให้แกผ่านไปจากที่นี่ ฉันไปรับผู้ยิ่งใหญ่จะหยุดเธอ I will then cap ฉันจะจับเธอ และ
และ
ฉันไม่คิดว่าอะไรมันคืออะไรต่อไป อย่างไรก็ตาม จากนี้ต่อไป อะไรเนี่ย if you dare เฮ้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 แล้วแกก็ไม่จับฉันเนาะ โอ้ ปล่อยฉันไปเฉย โอ้ ข้างหน้ามีจุดเซฟไหม นี่มันคืออะไร อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ อุ้ยอุ้ย แฮกเกิล อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันขยับไม่ค่อยได้อ่ะ นี่นายหัวเราะอะไรฉันเนี่ย เอ๊ะ แกหัวเราะอะไร อู้ อ่ะ You make bad eyes เล่าเรื่องตลกให้มันฟัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เสียงใครเนี่ย ทำไมเสียงมันต่ำจัง มุ่งมั่นต่อไป ดีนะเซฟไว้เมื่อกี้ โอเคงั้นพอแค่นี้ก่อน เนาะ <laughs> เดี๋ยวตายอีก เดี๋ยวยาว โอเคงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คลิปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ทำไมถึงเจอวะ อี มึงมาจากไหนวะ คือมึงตามกูมาเหรอ โอ้ อุ้ย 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 กดผิด แล้วทำยังไงเนี่ย อุ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น โอ้ โอ้ แล้วเพลงไม่มีเหรอ อ๋อ นี่ไง ต้องหัวเราะเหรอ สแปรได้ละ เซฟค่ะ ให้ไว โอเค จะไปเซฟซ้ำทำไม โอเค ก็พอแค่